เอาแล้วตอนนี้ผมกำลังจะโดดถึงดวงจันทร์แล้ว dunk ถึงดวงจันทร์โบงวู้ถึงดวงจันทร์เรียบร้อย They call me a god. They call me a god. โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E อีกเช่นเคยนะผมโดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่าSlam Dunk อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> Super Dunk นี่สักอย่างหนึ่งนะครับผมมันจะขึ้นชื่อ map ไปเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับผมก็มันเป็น map ที่แบบว่าเหมือนแบบเราต้อง dunk ลูกบาสเนี่ยให้ไปถึงยอดปราสาทเนี่ยเห็นปะจุดสูงสุดที่เขาจะไปกันนะโดยที่เราต้องเดาะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะเพิ่มเห็นไหมเนี่ยแต่ว่ามัน auto click เกมนี้เนี่ยเสียเงิน นะครับ หรือมันอาจจะมีปลดล็อกแบบฟรีอันนี้ต้องดูกันอีกทีนึงถูกป่ะ ต้องดูผมบอกได้เลย แต่ตอนนี้ผมก็ได้แบบมาลองเล่นได้แป๊บเดียวแหละ หน่อยๆนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะอะไรหรอก อันนี้มันสามารถเก็บได้นะคือเราก็ไม่จำเป็นต้องเดาะก็ได้อะถึงไม่ auto ก็เก็บได้เนี่ย เดาะไปด้วยเก็บไปด้วยเห็นป่ะ ได้เห็นไหมอย่างนี้มันก็ได้ถูกไหม เนี่ยดูคุณดูนะมันเดาะ auto เนี่ยเสียเงินตั้งเท่าไหร่เนี่ยดู249 Robux นะครับผมโอ้โหโหดเกินนะครับไม่ไหว นะครับผม คือมันจะแพงเกินไปนะครับมันไม่คุ้มนะฮะ อ๋อไม่กดไลค์อะไรทั้งนั้น นี่ดูอันดับหนึ่งโอ้โห50โอ้โห โดดถึงดวงจันทร์นะผมว่านะพวกเนี้ย พอเราโดดเนี่ยพอเราอันนี้ใช่ไหมมันจะให้เรา dunk อย่างนี้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นปะมันจะตามอันดับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าสูงสุดเนี่ยเท่าไหร่นะครับผม แต่ คุณต้องนั่งกดอย่างเงี้ย เรื่อยๆเนี่ย ค่อนข้างนานอยู่แต่ว่ามันก็นะ ก็อ่ะทำไปทำไป คิว เนี่ยตั้งใจหน่อยไหมเนี่ยดูเพราะว่าผมก็เดาะอย่างงี้เนาะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมชิล จริงอ่ะเราเอาชัยชนะมาสุ่มพวกอันเนี้ยมันจะเพิ่มการดอกของเราด้วยนะครับ บอกให้เลยเดี๋ยวลองดูนะ ใช้ แค่นิดๆหน่อยๆเองไม่ โอ้อันนี้ระดับธรรมดานะ ไอผมมีเท่าไหร่เนี่ย ชนะอยู่เท่าไหร่ เริ่มเกลือเอาติดอะไรเอา ผมมีชัยชนะอยู่เยอะอยู่นะครับ พันกว่าถูกป่ะละร้อยถูกป่ะ เรื่อยดิถ้างั้นนะถูกป่ะ เฮ้ยหายากอะ เริ่มเกลือละกูเริ่มเกลือละ ต้องเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ ครับ epic เห็นปะ3เลยเห็นไหมเริ่มทีละ3ทีละ3ทีละ3เลยเห็นปะ บอกเลยไว นะครับ ออกห่วงแล้วลองดูดิระดับ 1,000 เนี่ยมันโดดได้ถึงขนาดไหนเชียว ได้มา125นะครับ โอ้โหเว้ย คุ้ม ผมอยากได้ถึง 4,000 น่ะผมอยากจะสุ่มอันนี้เว้ยเนี่ย ชมเนี่ย น่าจะเพิ่มให้เราเยอะกว่านี้ auto click ไม่มีเกมเนี้ย บอกได้เลย คือถ้า auto click ไม่มีเนี่ยคุณต้องใช้นี่ สัตว์เลี้ยงที่มีระดับความโหดระดับ mythic อะไรแบบนี้นะครับผมระดับแบบโหดๆอะ epic ระดับแบบหายาก super rare อะไรเงี้ยมันถึงจะทำให้เราแบบ เดาะนิดๆหน่อยๆก็เพิ่มเยอะละอะไรเงี้ยก็คือคุณต้องสะสมถ้วยรางวัลเนี่ยเยอะๆหน่อยนะครับผมนะ เราจะ auto แล้วนะครับผมนะแล้วเราจะลองดูมัน auto dunk ได้นะครับผมนะ อ้าว auto ดิลูก auto สิครับนี่ครับ auto เรื่อยๆสบาย ข้ามวันอะผมบอกเลย มันมีอีกไหมอีกโลกนึงเห็นไหมมันมี นะไม่พอบวกเนี่ยมันมีช่วงเวลาข้างด้วยเห็นไหม ก็คือช่วงเวลาแบบคูณน่ะคูณ 1.5 นะผม ได้แล้วเดี๋ยวผมรอได้ 8,000 ผมไปสุ่ม1ตัว ต่อทุนการที่สุ่มไปหมดเลยมันจะเงินมันจะหายเยอะเกินนะผมมันจะเสียทุนนะครับ ต้องบริหารด้วยนะครับผม คิดดีๆ 5,000 ละ ชิว โอ้โหไปแล้วผมบอกเลยว่าผมชี้ เราจะขึ้นไปเช็คอินให้ได้นะผมไอ้นี่มันค้างอยู่บนเลยหรืออะไรวะเนี่ยไอตัวนี้ไอเฮลฟุตอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันค้างไปแล้วนะ เดี๋ยวเราใกล้ 8,000 ละเดี๋ยวเรา 8,000 เราจะไปสุ่มกันนะครับผม พอดีวันนี้ไม่มีอะไรนะผมพอดีว่าผมอยากจะไปถึงปราสาทนะผมนะ ในโลกแรกนะถ้าทำได้ก็ดี ไม่แน่เกมนี้อาจจะมาหลาย EP นะ ตามเรื่อยๆนะ <laughs> ยังไม่ได้ลงไอ้นี่เลยเนาะ ไอ้ร้านขายการ์ดผมอะเดี๋ยวผมลงให้นะ ตัดก่อนนิดนึง มา 8,000 ละ โอเค 8,000 ละ เฮ้ยเดี๋ยว มันจะมีสมทบทุนให้เราอยู่นะครับตรงนี้นะผม เอาละมึง ต้อง เอาจริงไอ้น้องเอาจริงไอ้น้อง เว้ย มันได้ระดับธรรมดามา อะไร แต่มันน่าจะดีกว่าหรือเปล่า น่าเห็นไหม ถึงจะเป็นระดับธรรมดาแต่ว่ามันดีกว่าแน่นอน ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แป๊บเดียว 7,000 แล้วเหรอวะเนี่ย 7K แล้วเหรอ ถ้า 7K นี่ไปถึงไหนวะน่ะเราอะ ปึ๊บ โอ้โห200แป๊บเดียวขึ้นเป็นพันเลยดิทั้งนั้นอะ 5 รอบ 1,000 วะ แล้วถ้าเกิดไปขึ้นไปอีกอะ ขึ้นไปอีก300เอ้ย เดี๋ยว อันนั้นคุ้มนั่นอะขึ้นไปถึง300มันใช้เท่าไหร่วะ โอ้ 15,000 เฮ้ยพอดีเลย 9,000 พอดีเดี๋ยวเราใช้นี่เลย สุ่มเลยสุ่มเลย ละระดับสามัญอีกแล้ว เลี้ยงเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงมา ทีละ แล้วเท่านี้ละโอเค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  พวกที่ระดับแบบโหดๆอะเขา drop แป๊บเดียวก็นี่แล้วนะครับบางคนเขาเติมด้วยผมไม่ได้เติมไง เราต้องเล่นแบบไม่เติมนะครับผมคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าแบบไม่ต้องเติมก็เล่นได้ถึงจะอาจจะโหดช้าหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ ใช้เวลาเอาสิครับอะไรเงี้ยนะผมนะ ทุกคนมีเวลาเท่ากันนะครับ ถ้าไม่ว่างก็ทยอยแบบฟาร์มทีละนิดนะผม เชื่อผม และชีวิตจะดีขึ้นนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนละ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนผมฟาร์มแบบได้เยอะเลยดีกว่านะจะได้แบบเปิดเพลงระหว่างฟาร์มไปด้วย เจอกันนะ แป๊บหนึ่ง <coughs> แหมกลับมาแล้วเนี่ย ดู ตอนนี้ก็ 300,000 win แล้วนะผมไม่เป็นไง คือผมลืมบอกไปเมื่อกี้นะครับผมเห็นเมื่อกี้เลยก็คือมันมีที่ให้อัปเกรดนะผม นี่นะอัปเกรดอันนี้นะผมขั้น power นะผม ถึงขั้นสูงสุดแล้ว <coughs> ก็คือ drop แป๊บเดียวแม่งถึงแบบ ดูดิ600อ่ะเห็นป่ะ drop ทีละ600 600 600 600อ่ะ แป๊บเดียวผมบอกเลยแป๊บเดียวผมขึ้นไปถึงข้างบนแน่นอน ผมบอกเลยระดับปราสาทอะ เป็นไปได้ผมบอกแค่นั้นแหละ แต่ถ้าไปถึงจริงนี่แบบเทพนะ ขนาดไม่มี auto click นะครับ พอดีว่าผมไปสุ่มมาแล้วด้วยแหละเลยแบบ มาหน่อย เฮ้ยได้สุ่ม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  หายากนะครับ ระดับหายาก <coughs> ได้อะไรมาวะเมื่อกี้ ก็อุ้ย โอ้โห800โอ้โหทีละแสนโอ้โห ลองได้150,000ถึงไหนเนี่ย เจาะถึงไหนวะ150,000เนี่ย ปึ๊บ อุ้ย หมายว่าข้างบนระดับ200,000หรือ300,000เดี๋ยวขึ้นไปทีดิ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ ปึ๊บ ระดับเท่าไหร่ 170,000แป๊บเดียวมันสามารถเดาะไปแล้วก็ขึ้นไปเลยได้เลยนะครับผม เนี่ย <coughs> คุณผู้ชมเห็นป่ะนี่ดู ผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูผมขึ้นอีกทีปุ๊บผมขึ้นไปอีกเลย เลยไปเลยทีนี้ผมเลยละ ทีละ500 250,000เอ้ยโอ้โหแป๊บเดียวจะถึงสองเอ้ยแสนสองแสนห้ามันจะเพิ่ม ผมจะไปถึงระดับก้อนเมฆแล้วนะครับผมถ้า250,000เนี่ย <coughs> ถ้า250,000นี่ผมถึงระดับก้อนเมฆนะครับ ซึ่งมันเป็นระดับที่ผมกำลังอยากจะไปอยู่พอดีเลยนะครับผมแล้วก็ระดับดวงจันทร์นะต่อไป ดวงจันทร์และปราสาททำไมงงๆวะ มันต้องปราสาทก่อนแล้วดวงจันทร์เปล่าวะ <laughs> เรียงผิดเหรอหรือว่าอาจจะเป็นอะไรไม่รู้แหละมันเป็นอาจจะไม่ใช่เกมคนไทยอยู่แล้วด้วยแหละมันก็เลยแปลกๆอยู่ <coughs> อ๋อจริงๆผมไม่ต้องดูก็ได้มันเห็นอยู่ว่ามันจะขึ้นระดับเท่าไหร่ถึงแล้ว ผมถึงระดับก้อนเมฆแล้ว ปึ๊บ เท่านั้นแหละเท่านั้นเองอ่ะครับ นะ มันก็ แบบมันก็โหดนะครับน้องๆอะไรเงี้ย <laughs> ให้อัปเกรดได้อีกเหรอข้างบนอะ เอาเด้ <coughs> โอ้ อัปเกรดทีละ1,700,000 ก่อนเลยทั้งนั้นอะ แสน นี่โหดแล้วไหม เก็บเงินมาสู่ข้างบนผมบอกให้ เอาอีกสักตัวแล้วกันนะ ตัวอีกสักตัว อุ้ยเกือบหมดเลย หมดแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เงินก็หมดแล้วแซด ลองดูดิว่ามันได้เท่าไหร่ เยอะครับแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกครับ มันใส่ได้เพิ่มอีกไหมเนี่ย <chuckles> ต้องเติมหรือเปล่า นั่นไงเติมนะครับ โอเคถ้าเติมก็ไม่เป็นไรหรอกถ้างั้นเดี๋ยวผม auto dunk ดีกว่า auto dunk เลยเนาะ ระดับมันน้อยมากนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยว370,000 370,000จะได้ขึ้นไปสูงหน่อย <coughs> ขออนุญาต dunk นะผมขออนุญาต dunk โอ้โห โอ้โห กระโดดโคตรช้า <laughs> โอ้แป๊บเดียว1,700,000แล้วอ่ะ ปึ๊บ <coughs> มันต้องอัปเกรดนะครับผมพอถึงข้างบนนี้ต้องอัปเกรดเดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มเดี๋ยวเราอัปเกรดก่อนนะครับ อัปเกรดคูณเยอะดีนะครับผมเชื่อผม 400,000ละ โอเค โอเคเดี๋ยวเราอัปเกรดก่อนนะครับ ล้านละ โอเคต่อไป8 ล้านทีเดียวเชียว โคตรแพง โอเคทีละ 2,000 ทีละ 2K ทีละ 2K ละ ทีละ 2K ก็สบายหน่อยนะครับ ระดับต่อไป 540,000 โอ้โหบอกเลยแล้วว่าลิตบิทครับผม5 ล้าน ครั้งต่อไปตั้งเท่าไหร่นะทีละไอ้นั่นนู่นอะโคตรแพงเลยอัปเกรดที8 ล้านนะครับอ้าว8 ล้านแล้วนี่แต่ไปต่ออีกสักหน่อยนึงดีกว่านะครับมัน ยังไม่มากพอนะครับ เอาละเราถึงระดับเริ่มบนสูงๆแล้วเราอะ800,000ว่าตรงนี้ต้องอัปเกรดละ เริ่มช้าแล้วเริ่มช้าแล้ว โอเคเดี๋ยวตรงเนี้ยนะมันจะเป็นหลังจากการตรงเนี้ยผมจะไปอัปเกรดไปสุ่มอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะใครอยากดูแบบว่าโหดๆเลยมาถึงแบบโดดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยไปดูได้ในคลิป short นะผมเดี๋ยวผมจะทำคลิป short ไว้แล้วไปดูตรงนั้นโอเคนะเจอกัน คุณผู้ชมดูผมสุ่มได้ระดับไอ้นี่เลย Galaxy เป็นไงหมดป่ะ Galaxy นี่เป็นเรียกว่าอะไรนะแบบขาวนะผม เดี๋ยวไปสุ่มต่อโอเคมาถ่ายดูแค่นี้แหละตอนเนี้ย ไปต่อไปต่อเดี๋ยวฟาร์มต่อเดี๋ยวฟาร์มต่อเอาละครับผมตอนนี้มันมาถึงระดับแบบว่าสูงละค่อนข้างสูงในทีเดียวเชียวนะผมแต่ผมยังไปไม่ถึงไอ้ดวงจันทร์นะแต่มันใกล้แล้วพอผมกระโดดขึ้นไปเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นดวงจันทร์แล้วเห็นไหมคือเราต้องไปอีกหน่อยนึงนะครับผมแต่ตอนนี้ผมจะทำการ rebirth นะผมคือการเกิดใหม่นะการเกิดใหม่นะผมรออะไรอยู่ล่ะฮะเกิดใหม่แล้วนะครับเกิดใหม่มันจะบวกเราเร็วขึ้นไหมโอ้อันนั้นก็หายเหรอวินอะโอ้ผมต้องลงไปข้างล่างแล้วใช่ไหมอันนี้ผมต้องอัปเกรดใหม่เนาะที่โลกหนึ่งอะ ถูกไหม โอเค มันคือการเกิดใหม่ rebirth ผม rebirth ขึ้นมาใหม่ละ rebirth ใหม่ผม rebirth ใหม่แล้วจะฟาร์มใหม่นะผม เดี๋ยวผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆนี่แหละฟาร์มไปอย่างเงี้ยทิ้งท้ายคลิปไปเลยเนี่ยเดี๋ยวพวกคุณไปดูต่อใน short นะผมจะไปลงใน short เดี๋ยวผมฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆนิดนึงก่อนทำการเกิดใหม่แล้วนะครับผมเป็นเพียงคนเดียวที่ทำการเกิดใหม่ในเซิร์ฟนี้นะครับผมเกิดใหม่มันจะได้เพิ่มมั้งทุกอย่างมันจะเพิ่มหมดนะครับมันจะไม่ใช่แบบเดิมแล้วนะผมทุกอย่างในอันนี้คือเราเพิ่มหมดนะครับโอเค มาไม่พอนะครับเมื่อกี้จากแบบสูงๆเนาะแล้วเราลงมาข้างล่างกันเนาะผมไม่เหมือนคนอื่นไงตอนนี้เราโหดกว่าคนอื่นเยอะขนาดผมขึ้นมาแป๊บเดียวผมตามพวกข้างล่างๆทันเลยระดับสูงสุดเลยผมอะ โอเคแล้วผมจะไปทำการอัปเดตก่อนนะครับอัปเกรดโอเคได้เวลาสมควรแล้วเดี๋ยวผมจะฟาร์มไว้แค่นี้ก่อนนะผมวิธีการฟาร์มก็จะประมาณที่ผมให้ดูไปเลยนะผมนะแต่นี่ผมการทำการเกิดใหม่เรียบร้อยนะผมโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลองไปหาเล่นได้เลยนะครับผมปักหมุดไว้ข้างล่างแล้วนะฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะผมใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับผมโอเคไปละบ๊ายบายอย่าลืมกด sub ด้วย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose And in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn, you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's